สวัสดีตอนเช้าจ้า ไม่ได้แต่งหน้านะคะ มาแบบสไตล์โทรมๆนะคะ วันนี้ตื่นมาก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะ จะมาให้ดูแบบนี้ละจ้ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ใครๆก็ได้หยุดนะคะ ส่วนมากก็คนก็จะหยุด บางคนก็ทำงาน ถ้าทำงานแบบรัฐบาลก็คงจะได้หยุดนะคะ ทำงานเอกชนก็คงจะไม่ได้หยุดนะคะ นี่ก็มาคุยเล่นๆ จะไม่ได้แต่งหน้านะคะ เมื่อวานก็ตั้งแต่นมนานมาเนี่ย ไม่ได้ไปช้อปปิ้ง ไม่ได้ไปซื้อของ เพิ่งจะไปซื้อเมื่อวานนี้ เมื่อวานเพิ่งจะไปเดินห้างไปซื้อของ หมดไปหลายหมื่นจ้ะพี่น้อง <laughs> เนี่ยวันนี้เพิ่งวันที่ 10 ตั้งแต่ต้นเดือนมาก็จ่ายไป 20,000 แล้ว นี่ก็ 20,000 กว่าแล้วเมื่อวานนี้ ก็หมดไปเท่าไหร่แล้ว เกือบ 50,000 แล้วพี่น้อง วันนี้วันที่ 10 เอง ใช้เงินหมดไป 40,000 กว่าแล้ว วันนี้เพิ่งวันที่ 10 เอ้ย ไม่ไหวเลยเนี่ย ไปซื้อของ เพิ่งไปเดินห้างก็ โอ้ย ตกใจ ของมันแพงจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าไม่ได้เดินห้างมาเป็นหลายปีแล้ว โอ้ย ของนี่แพงมากเลยนะ จะของกินของใช้อะไรก็แล้วแต่พี่น้อง ค่อยไปซื้อ ก็ไปซื้อดินสอเขียนคิ้วมา ดินสอเขียนคิ้วอะนะ 600 กว่าบาท ดินสอเขียนคิ้ว 600 กว่าบาท ซื้อมาสองอัน ดินสอเขียนคิ้วน่ะ 1,000 กว่าบาทแล้ว ซื้อลิปสติกมาอีก 800 เครื่องสำอางก็แพง อะไรก็แพงหมด <coughs> ไปได้เสื้อใน ไปซื้อเสื้อใน ไม่มีเสื้อในใส่ ไปได้เสื้อในมาสามตัว ล่อไปเท่าไหร่แล้ว เสื้อในซื้อไป 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทเฉพาะเสื้อใน แล้วก็ซื้อพวกของใช้อะไรต่างๆ ของกิน โอ้ย ซื้อนั่นซื้อนี่พี่น้อง กระจุกกระจิก หมดไป 20,000 กว่าบาท ถึงว่าสามีอยากจะไปอยู่เมืองไทย เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูกหน่อยเนาะ ที่นี่ไม่ไหวแล้ว ค่าใช้จ่ายเดือนละเป็นแสน สามคนพ่อแม่ลูกใช้เดือนละเป็นแสน เห็นไหมล่ะ ไหนลูกจะค่ารถค่ากิน ค่ารถค่ากิน ไหนผัวจะค่ารถค่ากิน ไหนตัวเองจะกินอีก ไหนตอนกลางคืนตอนเย็นจะกินอีก ซื้อของเข้าบ้านซื้อของใช้อีก เออ หมดเท่าไหร่ล่ะ ไหนจะภาระอีก ไหนจะภาระอะไรต่างๆ นอกเหนือจากครอบครัวอีก อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็อยู่อยู่ไป <coughs> เงินหามาใช้นั่นแหละเงินนั่นน่ะ <laughs> เงินก็หาได้ก็เอามาใช้ ไม่มีอะไรหรอกก็เอามาใช้ ถ้าเอามาใช้เฉพาะเราก็ยังชั่วนะ แต่ว่าเอาทำงานเหนื่อย ใช้เฉพาะตัวเองใช้ก็เยอะแล้ว มีคนจะมายืมอีก นี่มันเป็นอย่างนี้ ยืมแล้วก็ไม่ให้หรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่วนมากเราไม่เคยได้หรอก ไอ้ที่ยืมยืมมาที่ว่ายืมมานะ ไม่เคยได้หรอก คนฮ่องกงส่วนมากเขาไม่ยืมหรอก ส่วนมากจะเป็นญาติพี่น้องเราอะนะ วันนี้ก็อากาศร้อนร้อนนะ อากาศร้อนตั้งแต่เช้า เหลืออีก5 นาทีก็จะ9 โมงเช้า วันนี้ตื่นสายนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เพราะว่าสามีอยู่จ้ะ สามีกับลูกก็อยู่ ว่าตื่นแต่เช้ามาทำงานก็มันก็จะเสียงดัง ต้องให้สามีตื่นก่อน สามีออกไปกินอาหารเช้า ตอนนี้ซักผ้าอยู่ ผ้าเยอะวันนี้ <coughs> วันนี้จะกินเฉพาะกาแฟ ยังนึกไม่ออกว่ากลางวันจะกินอะไรนะ ยังนึกไม่ออก <coughs> ทำท่าจะเป็นหวัดเมื่อวานไปเดินห้างมาทำท่าจะไม่สบายพี่น้อง ทำท่าเหมือนจะเป็นหวัด ไปติดโอไมครอนหรือเปล่า <laughs> กลัวจะติด ปกติเราไม่ค่อยไปไหนไงปกติแล้วนะ แต่เมื่อวานกะว่าวันนี้จะไปแหละเมื่อวันนี้กะว่าวันนี้จะไปเดินห้างกับผัว ทีนี้ไปไปมาเมื่อวานมันว่างมันไม่มีอะไรทำก็ไปเดินซะเองเพราะว่าไปกับผัวนี่มันเชื่องช้าพี่น้อง จะไปไหนกับผัวนะ มันเสียเวลาพี่น้อง มันทำอะไรไม่ทันใจอ่ะนะผัวก้อยอ่ะนะ มันเชื่องช้า มันช้าจะเดินจะเหินจะไปดูไหนแต่ละที่ก็เชื่องช้า ชอบแวะ แวะนู่นแวะนี่ เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนั่นไปนี่ แวะร้านนั้นไปดูนั่น แวะร้านนู้นไปดูนี่ เสียเวลาค่อยเป็นคนที่ว่าตั้งใจจะไปซื้ออะไรก็จะไปร้านนั้นเลยนะ จะเข้าไปร้านนั้นเลย ซื้อเสร็จก็จะกลับเลยอะนะ คือไม่เดินทะเลถลายเป็นคนที่แบบเนี้ย ให้สามีไปซื้อกับข้าวนะ ไปอะ6 ชั่วโมงอะไปซื้อกับข้าว ซื้อได้ยังไง6 ชั่วโมงอะซื้อกับข้าวอะ6 ชั่วโมงอะ ไป5-6 ชั่วโมงอะกว่าจะกลับบ้านอะ <coughs> ไม่มีอะไรจ้าวันนี้ วันนี้วันที่ 10ก็จะสงกรานต์ สงกรานต์ทางที่ฮ่องกงก็วัดไทยก็ไม่จัดสงกรานต์นะคะ เพราะว่าคนจะชุมนุมกันเยอะ ที่วัดไทยที่ฮ่องกงนี่เขาก็ไม่จัด เฉพาะคนไทยนี่ไม่จัดสงกรานต์นะ ที่เมืองไทยก็คงจะไม่จัดนะคิดว่านะ ที่ดูข่าวแล้วคงจะไม่จัดสงกรานต์นะ ไม่จัดก็ดีเหมือนกันเลยพี่น้องไปชุมนุมกันเยอะๆเลยมันจะติดไว้ใจอะไรหรอกนะถ้าไม่ได้เล่นสงกรานต์ก็อดอดไปก่อนแล้วกัน <laughs> เออ เล่นเฉพาะในบ้านนะพี่น้องเล่นสงกรานต์รดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่เฉพาะคนในบ้านเล่นกันเองนี่แหละใช่ไหมล่ะตามมานอกก็เล่นได้อยู่นะ ใส่แมสเล่นได้ไง <laughs> จ้าไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า